แน่นอนคำถามคือเป็กเมาวะเป็กเมาอะไรอันนี้ต้องยอมรับนะอันนี้พูดแบบคนที่แบบสงสัยเมาอะไรและก่อนจะกระโดดเกาะรถไปมีเรื่องอะไรมาร้านอาหารเพื่อนไปไหนหมดหรือเพื่อนไปส่งคุณเป็กแล้วคุณเป็กเดินออกมาเองตอนแรกสังคมท่านจำได้ใช่ไหมสังคม อ่พูดในพูดตรงๆนะผมก็ไม่รู้จักกับคุณเป็กแต่ก็รู้ว่าภาพลักษณ์และจากที่เพื่อนเล่าให้ฟังเป็กก็เป็นคนนิสัยดีสําหรับบรรดานักข่าวที่รู้จักกันแต่พอวันนี้ตั้งแต่ตอนที่มีข่าวคราวตั้งแต่มีข่าวคุณเป็กว่าถูกกระทําที่ปั๊มน้ํามันความรู้สึกคนน่ะท่านสังเกตใช่ไหมเทไปที่คนร้ายคือถล่มคนที่ก่อเหตุเนี่ยแบบเละเลย แล้วหลังจากนั้นพอวงจรปิดพอภาพถูกเปิดเผยความรู้สึกมันเปลี่ยน ภาพที่เราเห็นแต่อย่าเพิ่งไปตัดสินนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นเราเห็นแค่วงจรปิดกระโดดเกาะรถแต่มันก็มีมุมหนึ่งอะเนาะถ้าท่านเห็นจากวงจรปิดพอเขาเกาะรถเสร็จเขาลงจากรถก่อนที่จะเกิดเรื่องเขาก็ยกมือไหว้คนที่ขับรถกระบะท่านเห็นใช่ป้ถ้าซูมภาพเข้าไปแบบชัดๆอะคือจะเห็นเลยแล้วก็รู้สึกเหมือนจะไปกอดคนขับรถกระบะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับไปโวยไปโวยไอเจ้าน้องผู้ชายและจากในภาพมันก็ชัดเหมือนประนึ่งว่าเป๊กจะไปเปิดเขาก่อนไอ้น้องก็เลยสอยเลยซึ่งไอ้น้องคนนี้เขาก็ยอมรับผิดแล้วตอนที่เขาให้สัมภาษณ์สื่อว่าเขาก็ผิดแต่คำถามคือไอ้น้องคนนี้จริงๆแล้วนอกจากจะสอยเขาเสร็จเห็นใช่ไหมพอเป๊กล้ม ก็ลงไปทําต่อแล้วล่าสุดนี้เพจดราม่าแอดดิต <ad ded> หลายท่านคงได้ยินเสียงแล้วมั้ง ไม่ไม่เคยเห็นภาพเป็นแบบนี้คือล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้คุณผู้ชมเห็นยังเออมีคนที่เขาบอกว่าจริงๆไปเจอคุณเป็กที่ร้านอาหารแต่ก็กำลังรอตรวจสอบอยู่นะว่าคือใช่คืนเดียวกับที่เกิดเรื่องหรือเปล่าท่านได้เห็นไหมแล้วถ้าใช่คืนเดียวกันเดี๋ยวยังไงพวกเนี้ยน้องๆองนักข่าวผมเนี่ยยังก็ต้องไปตาม ชายแดนไม่ต้องห่วงชายแดนตามอยู่แล้วนะแต่อันนี้ขอสนใจหน่อยขอใส่ใจนิดนึงเพราะผมว่าถ้าไม่ใส่ใจเนี่ยก็คงไม่ใช่เพราะคนเข้าไปดูคลิปดูวงจรปิดเป็นล้านๆนะ่ะแต่ละสื่อที่มีการเอามานำเสนอไม่รู้คุณผู้ชมเห็นเห็นภาพในร้านอาหารหรือยังที่มีคนหนึ่งเขาเพิ่งเอามาลง แล้วเขาบอกว่าเขาได้ฟังคุณเป็กไปร้องเพลงในร้านอาหารผมไม่แน่ใจนะเป็นร้านจิ้มจุ่มหรือร้านอะไรสักอย่างท่านได้เห็นบ้างยังที่ร้องเพลงเออใช่ใช่แล้วถ้าดูจากบนโต๊ะโทษนะถ้าใช่ที่นี่นะต้องบอกก่อนวงเล็บถ้าใช่ที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องห่วงช่องแปดไปถึงแน่นอนตั้งแต่เช้าถ้าใช่ที่นี่คำถามคือโอ้เสียงผมหมด บนโต๊ะมันมีแค่ขวดไวน์แล้วเป๊กคุณเป๊กทำไมถึงแบบโอ้โหแบบกระโดดเกาะรถทำไมถึงแบบอ่ะโทษนะอันนี้ผมก็ไม่รู้จักส่วนตัวแต่อารมณ์ที่เห็นจากภาพพร้อมๆกับคนไทยทั้งประเทศทำไมเป๊กฟิลขาดขนาดนั้นถ้าบนโต๊ะอาหารมีแค่ขวดไวน์ตามที่เห็นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาคำตอบมาให้ วายมันทำให้คนเราฟิลขาดถึงขนาดสติหลุดได้ขนาดนั้นเหรออันนี้ไม่รู้เพราะบนโต๊ะกินข้าวถ้าใช่ที่นี่ผมก็เห็นแค่ขวดวายขวดเดียวแล้วที่เหลือก็เห็นเป็นแก้วน้าและบนโต๊ะก็เห็นว่ามีเพื่อนของคุณเป็กนั่งอยู่ท่านได้เห็นบ้างยังแล้วเจ้าของภาพเนี้ยเขาก็บอกว่าคุณเป็กเพิ่งเข้ามากินแล้วก็ออกไปสินาทีแล้วก็เกิดเรื่อง คือผมกับท่านก็คงคิดเหมือนกันว่าแล้วเพื่อนบนโต๊ะกินข้าวไปไหนกันหมดถูกไหมตั้งแต่คุณเป๊กเกิดเรื่องเอาอยู่ๆไม่เห็นมีเพื่อนมาเลยคือมันก็เลยยังเป็นปริศนาอยู่แล้วผมเชื่อว่าทางค่ายเขาก็ยังไม่พูดเรื่องนี้จนสื่อแต่ละช่องเนี่ยไปเอาวงจรปิดออกมามันก็เลยกลายเป็นประเด็นซึ่ง แหมคนเราซ้อมหนักแล้วนี้จะใกล้คอนเสิร์ตเขาแล้วไม่ใช่เหรอผมก็ไม่รู้เห็นคอนเสิร์ตใหญ่เขาใช่ไหมวันที่ไหร่นะเห็นวันนี้ฟังไอ้สารวัตรจะรายการวันที่สิบเก้าอะคือผมไม่ตัดสินแล้วกันนะเออว่าว่าเขาอะไรยังไงรอฟังเขาก่อนดีกว่าแต่ถ้าใช่ในร้านนี้ตามที่บอกผมก็เห็นแค่ขวดวายหนึ่งขวด วายมันถึงขนาดจะแบบออย่างนี้ได้เลยเหรอไม่รู้เราก็ดื่มแต่ไม่เคยดื่มขนาดนี้นึกออกไหมส่วนสุราเนี่ยนเียผมก็ไม่กินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่ามันต้องดื่มขนาดไหนวายถึงขนาดที่ว่าจะต้องแบบฟิลหลุดขนาดนี้คือที่ผมอยากรู้สุดน,นะแล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่องแปดต้องหาให้ได้ต่อให้ค่ายเขาไม่บอกผมก็ต้องไปหาในมุมที่มันเกิดอะไรก่อนหน้านี้เพื่อนไปไหนบนโต๊ะอาหาร กินอะไรเพราะอันนี้ถ้าพูดแบบส่วนตัวคือเรื่องแบบนี้ถ้าคุณเป๊กไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนหายไปหมดจนกระทั่งเกิดเรื่องเอ๊ะเพื่อนทำไม <c oughs> เขาไม่เดินตามเป๊กทำไมเขาปล่อยให้คุณเป๊กแบบอยู่ๆไปกระโดดเกาะดดกรถคุณลุงและเดี๋ยวรอฟังคุณลุงว่าจะอธิบายความจริงว่ายังไงนั่นน่ะสิ อไม่รู้ถ้าผมก็สําหรับวนนะก็เคยกินแต่มันก็ไม่หมดขวดมันก็ไม่ได้รั่วขนาดนี้นะไวคือผมก็เคยดูคุณเป๊กไลฟ์สดนะแต่ก่อนนะคุณเป๊กก็จะไลฟ์สดผมเคยถ่ายายไปแล้วเจอสมัยตอนที่ขาเขาเขา้เขาเฟือกใช่ปะ่ะผมก็ยังเห็นว่าเขาจะต้องมีเพื่อนนั่งประกบเขาอย่างล่าสุดเนี่ยผมไม่แน่ใจผู้ชมเห็นภาพนี้ปะ่ะ อันนี้ให้ดูได้ป่ะน่าจะได้แหละแต่ต้องบอกกันนะว่าอันนี้เขามีการเผยแพร่แต่ว่าจะใช่ในวันที่เกิดเรื่องหรือไม่รอเจ้าตัวเขาตอบก่อนบนโต๊ะกินข้าวซึ่งนี่อันนี้ใหญ่ไปไหมเนี่ยอเอาลงก่อนเห็นไหมใหญ่ไปไหมน่าจะใหญ่มากแล้วชุดมันคือชุดคล้ายกันกับตอนที่เกิดเรื่อง เดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้คำตอบว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไงผมยังไม่ตัดสินอะไรทั้งนั้นและเราก็คงไม่ได้ไปตัดสินอะไรด้วยแหละเพียงแต่ไปหาข้อมูลอีกด้านหนึ่งว่าคือบุคคลสาธารนณะก็ต้องยอมรับคือสิ่งที่เขาทำดีๆมาอาจก็ต้องยอมรับเป๊กในเบื้องหลังนะที่เพื่อนผมเป็นนักข่าวเป็นบก,กข,ข่าวบันเทิงเนี่ยเขาบอกว่าเป๊กเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนนิสัยดีดีเลยละสำหรับนักข่าวคือจะชื่นชมว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักศิลปินที่เป็นแบบอย่าง แต่พอมันเกิดเรื่องตูมขึ้นมาเนี่ยกับผ้าวงจรปิดแน่นอนคำถามคือเป็กเมาวะเป็กเมาอะไรอันนี้ต้องยอมรับนะอันนี้พูดแบบคนที่แบบสงสัยเมาอะไรและก่อนจะกระโดดเกาะรถไปมีเรื่องอะไรมาร้านอาหารเพื่อนไปไหนหมดหรือเพื่อนไปส่งคุณเป็กแล้วคุณเป็กเดินออกมาเองมันเป็นปริศนาไปหมดแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเข้าใจว่ามูลค่า เรื่องนี้ผมว่ามาหาศาลมูลค่าสำหรับตัวศิลปินเพราะไหนจะคอนเสิร์ตของคุณเป๊กไหนจะผมไม่รู้ว่าเขามีพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆ FC ฟซเขาอีกนี่วันนี้ผมเปิดโซเชียลเนี่ยนะนะจริงผมก็เป็น FC เป๊กเขาด้วยนะฟังเพลงเขาแล้วก็รู้สึกชื่นชมในสิ่งหลายๆอย่างที่เขามีความพยายามรู้สึกครั้งหนึ่งอ่ะเขาเคยให้สัมภาษณ์นี่เห็นไหมรู้จักรู้จักคือติดตามผลงานว่าชีวิตเขาเคยสิ้นหวังจนกระทั่งเห็นบอกว่าจะเลิกร้องเพลงใช่ไหม จนกระทั่งแล้วรายการ The Mask หน้ากากเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเขาจนทำให้เขากลับเนี่ยมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งและที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าเพื่อนๆผมที่ทำข่าวบันเทิงบอกว่าเป็กเนี่ยเป็นคนที่อดทนกับคำดูถูกคำต่อว่าต่อขานแต่พอมันเกิดเรื่องเนี้ยคือทุกคนก็เลยบอกเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยแล้วมันคืออะไรตอนนี้เรายังไม่รู้แล้วก็รอฟังคำตอบทั้งหมดเพราะ น้องในปั๊มก็บอกว่าตอนเห็นคุณเป็กก็เหมือนกับเขาหลุดแล้วส่วนตอนนี้ร้านอาหารรอว่าพรุ่งนี้จะว่ายังไงแต่คนที่เข้าไปทำร้ายเขาก็แน่นอนถามว่าเกินเหตุไหมอันนี้ถะาถามผมอาวุธมีดยังไงก็เกินมันก็เกินไปที่ไปทำเขาขนาดนั้นคือถ้าคุณเป็กสมมุตินะถ้าเกิดเขากลุ่มๆจริงๆคุณก็ไม่ควรจะถึงขนาดต้องทำกับเขาขนาดนั้นและตอนเห็นเขาล้มใช่ไหม ก็ไปซ้ำเข้าอีกคือก็เข้าใจไอ้น้องคนนี้นะวันนี้บทสัมภาษณ์ตัวเต็มของไอ้หนุ่มคนนี้มันก็อ้างว่ามันคิดว่าคุณเป๊กเนี่ยจะไปทําร้ายคนขับรถซึ่งเป็นคุณลุงหรือเปล่าแต่ถ้าเราดูจากวงจรปิดอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับเป๊กเขาเนี่ยนะเราจะเห็นว่าเป๊กเนี่ยเหมือนกับยกมือไหว้ถูกปะแล้วเข้าไปกอดคุณลุงและหลังจากนั้นก็เฮ้ยแล้วก็แบบซัดกันแล้วตอนนี้ ใช่อันนี้อันนี้ถ้าถามผมนะอันนี้ส่วนตัวนะผมว่าไอ้หนุ่มนั่นก็เกินไปคือถ้าคนมันเมาอ่ะโทษทีนะมันต่อยแล้วเป้งทีเดียวมันล้มอ่ะจบถูกไหมแล้วคือผมก็มีคถาถามถึงไอ้หนุ่มนั่นด้วยนะเดี๋ยวไม่ต้องห่วงพวกเนี้ยมันจะต้องมีคําตอบเฮ้ยเองพกอาวุธเนี่ยเพื่ออะไรคือป้องกันตัวคําถามอ่ะพูดไปก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ซึ่ง น่าจะมีคําตอบมากกว่านี้ถ้าถามผมผมว่ามันแรงไปอันนี้ไม่เข้าข้างคุณเป็กนะแต่ก็บอกให้มันแรงไปคนเมาอ,ะอ่ะอัดต่อให้มันแบบสติหลุดอะมันกวนเท้าอ่ะมันต่อยเราเราก็ตบมันสักทีหนึ่งนึกออกใช่ไหมอ่ะมันล่วงแล้วอ่ะล่วงเสร็จมันก็ควรหยุดหรือปะแต่สิ่งที่ผมอยากรู้เลยนะเพื่อนคุณเป็กนะ่ะไปไหนอันเนี้ยเป็นสิ่งที่โคตรคาใจผมเลยแล้วศิลปินระดับเป็กผลิตโชค เฮ้ยไม่มีใครดูแลเลยเหรอปล่อยปล่อยเขาลวกออกมาอย่างนี้ได้ยังไงอะถูกไหมซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าศิลปินระดับอย่างคุณเป็กเนี่ยจะต้องแบบอะมันต้องมีคนร้อมถึงแม้ว่าเป็นเวลาส่วนตัวอะผมว่าก็ต้องมีคนในบ้านดูแลหรือเพื่อนๆแล้วถ้าเป็นในภาพที่คนในร้านอ้างว่าเจอเป็กก่อนเกิดเรื่องคำถามคือเพื่อนไปไหน แล้วบนโต๊ะเห็นวายหนึ่งขวดคำถามคือ y วายหนึ่งขวดมันหลุดขนาดนี้เลยเหรอเออเห็นไหมทุกคนก็งงว่าทำไมคุณเป็กเราไม่เคยเห็นคุณเป็กแบบนี้ใช่ถูกต้องมีคนถามบอกว่าถ้าสมมติไอ้หนุ่มนี่มันแบบปึ๊กไปแล้วมันพลาดอ่ะอถูกม้ต่อให้จะบอกเฮ้ยผมหวังดีกลัวว่าเดี๋ยวคุณเป็กจะไปทำร้ายคุณลุงแต่ในวงจรปิดก็เห็นว่าเป็กเนี่ยเขายกมือไหว้แล้วเข้าไปกอด อันนี้พูดแบบจากภาพนะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวรอเต็มๆทั้งหมดพรุ่งนี้วายมันหลุดขนาดนั้นเลยเหรอไอ้ผมก็ไม่เคยกัดอะไรขนาดนี้เนี่ยนะต้องตรวจอืมพูดยากคือพอภาพมันออกมาวันเนี้ยอ่าไม่รู้ถ้าผมทําข่าวผมก็ประเมินได้เนี่ยว่าความเสียหายมันไม่ใช่แค่ชื่อเสียงนะมันคือมูลค่าของความเป็นศิลปินความรู้สึกแฟนคลับ ซึ่งเราก็เดาไม่ถูกว่าแฟนคลับผมเห็นไถไปเนี่ยผมยังเจอบางคนบอกเป็นแฟนคลับคุณเป๊กเขาก็รู้สึกเฮ้ยทำไมทําไมศิลป,ปินของเขาเกิดอะไรขึ้นทําไมเป็นแบบนี้ไหนยังไม่รวมแบรนด์ต่างๆซึ่งสนับสนุนอีกนี่เรายังเดาไม่ถูกว่าหลังจากนี้คอนเสิร์ตคือยังไงจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนผมไม่ฟันธงดีกว่าแล้วผู้สับสนจะเกิดอะไรขึ้นคือมันเรื่องใหญ่นะถ้าถามสําหรับคนเป็นศิลปินแต่สิ่งที่ผมอยากรู้ก็อย่างที่บอก เป็กดื่มอะไรอันนี้เอาแบบตรงๆนะเป็กกินอะไรเข้าไปและตอนแรกที่ข่าวมันออกมันสับสนมากว่ามีการเหมือนกับขับรถใช่ไหมแต่จากในภาพเหมือนกับคุณเป็กเขาเดินแล้วก็ไปกระโดดเกาะรถคุณลุงก็เลยคําถามก็คือไอ้คนอย่างเป็กไม่มีคนขับรถมาให้เหรอแล้วเพื่อนไม่ขับรถเหรอทำไมปล่อยเป็กเดินถนนคือวันนี้ทุกคนเนี่ยไปบรรลุม,มาตุ้มอยู่กับไอ้หนุ่มคนนั้นหมดซึ่งวันนี้ก็ถามน้องนักข่าวที่ไปเนี่ยนะแล้วก็ บอกแล้วลุงไปไหนน้องบอกตอนนี้คือยังไม่เจอลุงแต่เข้าใจว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวลุงต้องมาแล้วก็ร้านอาหารซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะให้ข้อมูลทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นคือตอนแรกเนี่ยเล่าเบื้องหลังให้ฟังตอนแรกเนี่ยคิดว่าภาพวงจรปิดเนี่ยน่าจะถูกสอยเอาไปแล้วเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปินนี่ออกมาแล้วมูลค่าศิลปินเนี่ยผมว่าก็สูงอะ นึกว่ากล้องวงจรปิดจ,จะโดนสอยแต่ปรากฏไม่โดนสอยแล้วก็ถึงแม้จะโดนสอยก็จะมีคนเก็บเอาไว้ให้ก็เขาคงคงรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็คงอยากให้สังคมได้เห็นว่ามันเกิดอ,อะไรขึ้นเพราะตอนแรกเนี่ยอาจจะฟังความรู้สึกจากคนในปั๊มคือเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้เข้ามาช่วยลุงแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้มันเกินไปไหมจากในเสียงผู้ชมเห็นใช่ไหมก็มีคนในปั๊มตะโกนบอกให้หนุ่มมันหยุดแต่กว่าจะหยุดมันก็แบบ เสยไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ